จากขอนแก่นล่องใต้ไปที่จังหวัดสตูลกันบ้างนะคะ นี่เลยคุณผู้ชมไปดูการละเล่นกีฬาพื้นบ้านที่นับวันเนี่ยหาชมได้ยากแล้วนะคะ แต่ว่ามีอยู่ที่หลาดสวนไผ่กีฬาชนิดแรกที่ดีดี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักนั่นก็คือมวยตับจากที่มาในรูปแบบของโหดมันฮาจริงๆ จะเป็นอย่างไรไปชมภาพกันค่ะ นี่เป็นภาพกีฬาพื้นบ้านที่หาชมได้ยากจริงๆนะคะกับกีฬามวยตับจากค่ะที่คู่ชกจะต้องปิดตาทั้งสองคนเลยค่ะซึ่งหลังจากได้ไหว้มวยไทยกันเสร็จสรรพแล้วนะคะกรรมการก็จะปล่อยทั้งคู่ไปยืนบนตับจากแล้วก็ปล่อยให้เริ่มชกได้เลย และแล้วภาพที่เราเห็นนั่นก็คือแต่ละคู่ต่างชกกันไปคนละทิศคนละทางเพราะว่าปิดตาค่ะคุณผู้ชมก็มองไม่เห็นนะคะภาพก็เลยต้องออกมาเป็นแบบนี้บางคู่นะวิ่งออกบนตับจากไปทำท่าชกคนมานั่งเชียร์นั่งชมซึ่งก็สร้างเสียงหัวเราะกันอย่างสนุกสนานกันแบบนี้เลยละค่ะ เพราะว่ากันว่าการปิดตาชกมวยตับจากนี้นะคะต้องมีทักษะการฟังที่ดีเยี่ยม เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องฟังเสียงตับจากว่ามันดังมาจากทิศทางไหนแสดงว่าคู่ต่อสู้ต้องอยู่ทางนั้นแน่นอนแล้วก็ค่อยๆต่อยไปให้เข้าเป้านั่นเองค่ะ โดยกีฬานี้นะคะก็มีกติกาการต่อยค่ะนั่นก็คือใครต่อยเข้าเป้ามากที่สุดก็จะได้คะแนนไป ใครได้คะแนนมากก็จะเป็นฝ่ายชนะ ชกสามยกยกละสองนาทีผู้ชนะก็จะได้เงินรางวัลสองร้อยบาทนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะก็ต้องมีการชกหลายคู่เลยค่ะทั้งวัยรุ่นหรือแม้แต่คู่เด็กๆเยาวชนก็มีให้ชกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกลุ่มน้องๆเด็กๆน่ารักน่ารักค่ะพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยนี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะน้องเขาเดินบนกะลาโอ้ แต่ละคนเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าเดินได้แบบคล่องๆง่ายๆชิวๆมืออาชีพมากๆเลยละค่ะ นอกจากนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้พาคุณผู้ชมไปนี่เลยดีกว่าไปดูการ วิ่งขาโถกเถกนี่เลยนะนี่แหละคุณผู้ชมเขาเรียกว่าไม้โถกเถกบนไม้ไผ่สูงๆนะที่ต้องอาศัยการทรงตัวที่ดีเยี่ยมค่ะหากใครตื่นเต้นหรือว่าหายใจแรงนี่นะคะคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่าได้ร่วงลงมาแน่ๆเลยนี่เลยคุณผู้ชมถือเป็นการละเล่นแบบพื้นบ้านที่หาชมได้ยากจริงๆนะมีหลายชนิดการละเล่นนะคะคุณผู้ชมไปชมกันได้เลยที่หลาดสวนไผ่ทางด้านของพระครูโสพลปัญญาสารสังฆรัตน์นะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดผังเจ็ดเนี่ยก็กล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็เพื่อต้องการให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยได้สืบสานความเป็นไทยแล้วก็รู้จักการละเล่นพื้นบ้านในสมัยอดีต โดยจัดขึ้นด้านหลังของวัดนะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าหลาดสวนไผ่ ลาดเนี่ยเป็นภาษาใต้นะเขาเรียกว่าลาดลาดลาดไปไหนไปไหนไปลาด ลาดก็คือตลาดนั่นเองคุณผู้ชมตลาดสวนไผ่นั่นแหละนะคะที่ได้เปิดให้พื้นที่ชาวบ้านนี้นะคะก็นำอาหารกันเลยค่ะพืชผักเนี่ยมาวางขายสร้างรายได้ทุกวันอาทิตย์นั่นเองนะโอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยหาชมได้ยากจริงๆนะคุณผู้ชมนี่คือมนต์เสน่ห์ของกีฬาแล้วก็การละเล่นในพื้นที่ภาคใต้นะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดสตูลเนี่ยเขาจัดกันนะคะคุณผู้ชมก็ไปร่วมชมกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ